ลงทะเบียนก่อนนะผม
เอาน้ำมาแล้วบ่ มันลงมาน้ำเก่ามันละ ชุดบริการครับลงทะเบียนก่อนลงครับ เจ็บศูนย์ศูนย์ เครื่องชั่วโมงก็สิว่าอยากย้อนที่บอก
ก็เราก็อยู่ที่ป่านันทนาการน้ำตกหินตั้งนะครับ วันนี้มาครั้งแรกรู้สึกว่าเรามาช้าหน่อย พี่เจ้าหน้าที่เขาแจ้งว่า จะปิดให้บริการประมาณห้าโมงครับ ตอนนี้มันก็สี่โมงครึ่ง เหลือเวลาอีกสามสิบนาทีครับ แต่พี่เขาว่าเลทให้ได้อยู่แล้วครับ ตอนนี้ก็รอ ลูกเปลี่ยนชุดอยู่ครับ เปลี่ยนชุดไปเล่นน้ำครับ ผมเอาเก้าอี้แคมปิ้งไปเก็บไว้แล้วครับ ก็คงไม่มีเวลาได้นั่ง ก็เลยเอาไปเก็บไว้ เดี๋ยววันนี้เดินไปดูครั้งแรกก่อนครับ เดี๋ยวน่าจะมีครั้งที่สองแล้วค่อยมาใหม่อีกครั้งนะครับ วันนี้ก็มาแบบ ฟุกๆครับ ไม่ได้เตรียมการมา มาแบบคิด เห็นเพื่อนเขาลงเฟซ เราก็เลยเดินทางมาเลยครับ ไปครับ มีร้านขายของหน่อย นี่ มียางตัวไปข้างไหนไป ไปคอยยางมันจะมือมันจะมือมันจะแล้วนะ ไหนครับ <laughs> มาเลยโผล่ให้โผล่นะฮะ งั้นฝากยางแล้วอย่าคำกันเหรอ เอ้ยบ่ไม่นำ อืม มีคอยางแล้วมันจะเมือนได้สวยมากครับ เส้นทางศึกษาธรรมชาติระยะทางสามกิโลโอ้ เดินก็คงเหนื่อยครับนะสามกิโล <laughs> เอายังไงแล้วอ่ะยังไงแล้วเตี้ย ปัว ไหนมาละ อืมเห็นนะ อีกไกลปะครับผม
ครับบ่ไกลครับใกล้ถึงแล้ว
อ่าครับ มันแม่ยังแล้วอ่ะ
แม่ แม่บอกว่าไปก่อนเลย เป็นแต่งกัน เป็นแต่งที่ตกเหรอ
อืมได้ยินเสียงเหรอ
ไปเลยค่ะ
เสียงอืมนี่แหละใครนั่นที่มือนนะค่อยๆเนี่ย
อุ้ยมีน้ำ
อืมเป็นลำธาร ลำธารเล็ก
อันนี้สะอาดไม่สกปรก เสียหาย ไปอย่างนี้เสียงแค่
ๆเล็กๆ
เอาแม่หาย
หาแม่เนี่ย ฝนก็ตกพอดีโอ้มาตอนฝนตก
น่าสิมาเหมือนอื่นดิ เป็นตาให้ตก
นี่มันก็บ่ได้มาแล้วเนาะ
เปียก
เนี่ยนั่นมาได้ยังไง
ใส่จนบ่ได้ยินเสียงเพลงเลย
อืมเสียงก็เล่นน้ำอ่ะ
คือทางนั้นนี่แต่ว่า
อืม
เดี๋ยวมันมาจากทาง
อืม
ก่อนจับจังใดกันนึง
เฮ้ยเอ้ยเอ้ย
ไปหาแม่ก็เขาที่ถึง
ไอ้ฮอตละเออ นี่มาเสียงน้ำมูเล่นน้ำกัน
ทางนั้นมา
อ๋อ
เป็น เป็นจะสนุกเห็นไหม
โอ้มาถึงทางลงแล้วนะ
มันได้ไปไหน
ถึงแล้ว
ไหน
ไปแม่กันนะ ขึ้นไปยังมาหาแม่กัน
นั่นเด็
อืม
เอ้ยยังถ่ายอยู่ตรงนี้
อืมอืม ทางลงแล้วครับอันนี้ลงค่อยๆลงนะบักหลายนะอย่าเมิน
ที่เป็นอันนี้เราว่าเปียก
อย่าเมิน
ทำ
นี่ครับถึงแล้วครับน้ำตกหินตั้งครับ นี่ครับ อืมมา โอ้ถึงถึงแล้ว ถึงถึง ถึงลงทางนี้ จะบีจะบีต้องกินมือนะต้องทางไหน นะครับมานี่นะเอาไฟลงไปก่อนพอยิงมือ
ไปได้ถ่ายรูปดิ
อืม ยิงมือ เอาลงไปก่อนลงไปก่อน อืม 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 อืมถึงแล้วครับ ขอรองเท้าอย่างนี้ไปไหม
โอเค
ขอรองเท้าไปก็ได้ อืม
ต้องถอดเหรียญน้ำติด
มันจะมันจะมันจะไอ้ มันจะไอ้ปิวปิวหายเดี๋ยว มันเห็นเอาก็ได้ เขาไปนี่ก็ได้
เอาใกล้ๆแถวนี้
เอานี่นี่เขาเขาเนี่ยเขา เอาไปเล่นเรื่องอะไร
เอาเงาพาดิ
หามา เล่นเล่นลงเล่นน้ำเลยนะ นี่ครับ อืม นี่ครับสวยมากเลยครับ ไม่เล่นนะ อย่าเมินนะอืม
เราติดไปทางนี้
อืม นี่มันตกนะ ลงลงอะไรลงลง อืม
โคตรมึน
ไอ้เหี้ยเหี้ยแล้ว
มึนมาก
ไอ้เหรอ
ลึกมาก
นี่ยังแรงกันแล้วมันจะเมินนะพี่มันจะเมินมันเรือ เรือ เงิน งานเห็นไหม
นี่
มันเรือเรือ
อย่าง
มันเลื่อนเห็นไหมมันเลื่อนหนักเห็นไหมนะ เออ เออเอามาทางไหนทางไหนนะ ไหนนะ
ไปนั่นกับ
อืม อืม
งั้นไปเล่นกันตะกี้ต้องลูกเลย แต่ยังมาครั้งนี้ได้ร้อยน้ำเล่น แม่ขอเป็นน้อยน้ำน้ำ
มีแล้วทั้งพี่แล้วไม่ไล่ค่ะ
มาย่างขึ้นมาเบิ่งนะระวังมือระวังมือ
อย่าแรงอย่าแรงอย่าแรงแล้ว
ดูนะ เอายัดตีน
เอาไปอันน่ะ ไปอันน่ะ ไปหูอะไร เออมึงเกี่ยวเบิ่งแล้วมึงจีห้ามันเหล่นหนาวห้ามัน
อย่าเฝ้าไปอย่าเฝ้าไป
อืม โอ้มายำคำลองบ่เลยเจ๊อย่าฟ้าไปเจ๊
เอาซื้อไว้อันนี้โอ้ฝนกระตกแห้ง
อืม มันจะไหลไปมันก็ มันก็ เอา
น้ำก็ไหลไหม
เอาเลยลองเรียนเลยเออ เอาเรียนมาเลย อ่า
อุ้ยเจอทราย ไปหลุมไปหลุม หลังไม่ทราย
โอ้ บ่อะไรอ่ะ บ่ อืม
นี่มีหมองไปนั่งน้ำ
งาน
เอาเข้ามา
มันก็มีข้างล่าง ข้างล่าง แล้วเมื่อไหร่พ่อมาพาไม่พาท่านนั่งเว้นเลย
เอาหน่อยอยากมาไหม
แค่ ข้าง
โอ้
เดี๋ยวไปเรียนทั้งคนนะไปไปไปเรียนคนนะ นี่มาเรียนตรงนี้มักลาเนี่ยที่พวก มาเล่นเนี่ยมาเล่นตรงนี้มาเล่นตรงนี้ คนละ บ่เลิกหรอกเที่ยงอีกนึง
แต่คนที่น้ำมันไหลมาดู
ก็ทับไอ้อะไร
แม่เด็ก
นั่นกับมือนั่นกับวัดเต้เพิ่งว่าไปอยู่
เด็กนอนเลยบ่เนี่ย
ได้ครับได้น้องครับ <laughs>
เขาเคยลืม
ย่างมึงข้างบนเนาะไหนข้างบนเขา
นั่นเห็นหรอนะ
อืมเราคนเล่นกัน เล่นน้ำขึ้นมา
ทำหนาบอกกูก็เคยบอกที่เดมันเองสนุกสนุก
อืม
แต่แต่
อืม
แต่นี่หน่อย มาเรียนตรงไหนดี
อืม
มันดีวะ
โอ้โอเค ยาวข้างพี่กันเนี่ย
เดี๋ยวโดดลงไปเลย
มันเลยมันเลย
เอ้ยบ่โดดกินเลย
เลยเดี๋ยวว่าไทยมันเลย
ลงไปทางนั้น
อืม เนี่ย
เอาลงไป
เอาไปทางนั้นยัง
ฮะ
เอาไปเถอะ
ลงตรงไหนอยากลงความ
อืม มันเหมือนเนี่ยมันเหมือน
ที่ตะไคร่น้ำ
อืม มันเหมือน ครับผม มันเหมือนเนี่ยมันเหมือน เนี่ยเขานั่งแต่ว่าฟัง
จะขอนั่งตรงนี้
อ่าไปแล้ว ไหนครับน้ำบรรยากาศดีครับแต่เสียดายครับมาตอนค่ำครับ โอ้
นี่เด็กพ่อโตเต้
เออเออ อืม
เขา
มากนะครับ
ไม่คนที่เคยมีเลย แม่ แม่
ฮะ
เปียกเลย
อืมมาเรียนที่ตรงนี้ละครับ
ฝนตก เอาผ่าน
มาพาไปแล้วก็
จะขอแต่เอาตอนน้ำ
ครับแป๊บเดียว ไม่ถึงสามสิบนาทีเลยครับวันนี้เรามาค่ำ เจ้าหน้าที่ก็มาประกาศ ประกาศให้นักท่องเที่ยว ว่าหมดเวลา แล้วครับจะเขาจะทำการปิดแล้วครับ เราคงต้องไปกลับครับเดี๋ยววันหน้าค่อยแวะมาใหม่ครับวันนี้เราแบบ มาแบบ ไม่ได้วางแผนมาครับ ก็เลยมาถึง ช่วงค่ำๆครับก็เลยไม่มีไม่ได้มีเวลาเล่น เล่นน้ำครับ ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวโอกาสหน้าค่อยมาใหม่ครับก็ สวยอยู่ครับโดยรวมสวยอยู่หน้ามาพักผ่อนหย่อนใจครับอืม ไม่ได้เดินถ่ายบรรยากาศรอบๆเลยครับเพราะว่ามัน มันก็ เรื่องด้วยครับแล้วก็ต้องได้รู้ได้ดู ตัวเล็กด้วยครับไม่กล้าปล่อยเขาไว้ไกล กลัวเขาเป็นอันตรายก็ มันเดินขึ้นไปก็มีมีที่ ที่เล่นอีกครับข้าง ตรงข้างล่างก็มีที่เล่นอีกเหมือนกันครับก็ ยังไม่ได้เดินดูทั่วๆเลยครับก็ เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับก็เดี๋ยวโอกาสหน้าค่อยมาใหม่ครับ ก็สวยงามครับสวยงามน้ำตกใกล้ๆบ้านเราครับไม่ได้ไปไกล ครับ ครับผม อ่า โอเคครับ เดี๋ยวก็จะเดินทางกลับแล้วครับนักท่องเที่ยวทยอยกลับแล้วครับ ท้ายรูปไม่ไอ้นะ โอเคครับนักท่องเที่ยวก็ ทยอยกลับแล้วครับตอนนี้ ครับขาครับ ครับผมฮะ เราจะเดินทางกลับแล้วครับเจ้าหน้าที่เข้ามาแล้วครับ เราก็ต้องให้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่เขาครับ เพื่อแบบสุภาพสุภาพแบบสนุกสนุกนะครับ ให้ความร่วมมือกัน นะครับ ทำตามกฎเกณฑ์ทำตามมารยาทครับของสังคมครับ ให้ความร่วมมือไปเดินทางกลับแล้วครับทางมืดมากเลยครับ แป๊บเดียวเพราะว่าปกคลุมด้วยป่า ก็เลยดูเป็นมืดๆนะครับ ครับ ทำแล้วครับ อืม ไปครับบ๊ายบายครับ